สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นกะมาเอาเครื่องพี่น้องมาเอาเครื่องอันของฝากจาก เอฟ ซี นะสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝากมาให้นะสาวน้อยกับน้องนัด อ้นกะมารับเอาน้ำมันเจติ๋มพี่น้อง ของก็มาฮอดแล้ว มาฮอดเมื่อวานนี่แต่อ้นหาก็ลงมาเอา บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังพี่น้องกล่องบักใหญ่นี่นะ กล่องบักใหญ่อ้นก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง บางทีอ้นก็สิฝากให้น้าสาวมวยเพราะว่ามื้ออื่นน้าสาวมวยสิเข้ามา อ่าสาวสาวมวยเพิ่นสิเมื่ออันท่าแขกอ้นสิฝากน้องสะใภ้เด้อพี่น้องเด้อ สิฝากสาวกุ้งเมื่อนำมื้ออื่นสาวกุ้งเดินทางเมื่อก่อนเพราะว่าสาวกุ้งบ่ได้ฉีดยาวัคซีนแหละเพราะรถอ่า โดยสารเพิ่นบ่รับเอาอันผู้โดยสารเด้อพี่น้องเด้อ รับเอาแต่ผู้ฉีดยาผู้บ่ฉีดยาเพิ่นบ่รับเอา ก็เลยขอให้เพิ่นเมื่อนำน้าสาวมวย พี่น้องคือสิฮู้เนาะน้าสาวมวยน้องน้าสาวน้อยอะไรพี่น้อง แล้วก็สิฝากเครื่องนี่ ออกไปนำอ่าสาวมวยเลย พอดีอันสาวมวยแวะอันให้น้าสาวน้อยอยู่อันเซโน มื้ออื่นสาวกุ้งก็สิได้เมื่อก่อน บ่าวทำบ่าวเม่นให้เพิ่นอยู่เอาเงินเดือนก่อนพี่น้องเพราะว่าเงินเดือนออกวันที่สองตอนแลง เป็นตอนแลงก็น่าที่จะวันที่สามเพิ่นจึงได้เมื่อให้เพิ่นขี่รถ อ่าโดยสารเมื่อโดยสารเมื่อแล้วก็ให้เพิ่นอัน ไปอยู่เฮือนสนุกอ่ะไปรับจ้างดำนาบ่าวตาทำสาวกุ้ง หากให้สาวกุ้งเมื่อก่อนมารับจ้างดำนาก่อนเพราะว่า อ่าพี่สะใภ้เนาะอันเอื้อยเอื้อยเอื้อยไทยพี่น้องเมียของไอ้ตุ่นเพิ่นก็มารับจ้างดำนาอยู่ในเฮือนสนุกนั้น ก็ใช่สาวกุ้งบ่าวตาทำไปอยู่นำกันนั่นแหละรับจ้างดำนาอยู่ในหันพี่น้องเลย มันจึงได้สูงแน่วันหนึ่งเจ็ดสิบพันว่าวันละสองร้อย สองร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง วันละสองร้อยสี่สิบบาทก็ถือว่าโอเคถือว่าดีเลยพี่น้องเลยเพราะว่า เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์นี่มีแต่วันหนึ่งร้อยซาวไปรับจ้างดำนาถือว่าได้ดีกว่าว่าซั่นซะ สิให้เพิ่นเมื่อรับจ้างดำนาพู้นแหละมื้ออื่นแล้วสาวกุ้งเลยเดินทางเมื่อเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สิเอาเครื่อง ของน้องสาวน้อยผัก เมื่อนำสาวกุ้งสาวหมวยเลยมื้ออื่นพี่น้อง เสียงพัดลมแห้งขอโทษขออภัยกับผ้า พี่น้องก็คือสิได้ฮู้เนาะเพราะว่าคลิปแรกๆเพิ่นเคยอันเข้าคลิปน้ำอ้นตอนอยู่ไทย พากันปอกหน่อไม้หาหน่อไม้พากันนั่น แย่ไข่มดแดงเพิ่นก็กลับมาอยู่น้ำมันเจติมคือเก่าแล้วพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้อัน ว่าสิไปทำงานอยู่ไทยก็ด่านยังบ่ทันได้เปิดคือกันแหละมาพร้อมกันกับอ้นแล้วก็ยังบ่ได้กลับ ยังบ่ได้กลับไทย มันยากพี่น้องเอ้ยค่ะมันอยู่ไทยปกติบ่มีโรคบ่มีภัยก็พากันไปทำงานอยู่พุ่นก็ เงินเดือนมันสูงอยู่ไทยใครแน่ สาลี่เพิ่นก็มาลิ้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อสาลี่คนงามพี่น้อง เฮ็ดหยังสิพากันอะนะ สั่งตำกินพี่น้องอ้นก็อยากมาอธิบาย เอฟ ซี ว่าทุกผู้ทุกคน เรื่องน้องเรื่องนุ่งนี่แหละ อ้นให้เมื่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นแหละรับจ้างนำนามันก็ได้เงินดีนะพี่น้อง เพราะว่าวันหนึ่งแปดสิบพันเจ็ดสิบพัน มันก็ตกวันหนึ่งสองร้อยสี่สิบก็มันก็ได้สูงแน่ ก็เลยสิพาสิให้เพิ่นเมื่อแต่มื้ออื่นนี่สาวกุ้งสิเมื่อก่อน อ้าตกมันคันหู สาวกุ้งสิเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อสาวกุ้งสิเมื่อแล้วก็ บ่แม่นบ่ทับน่าจะเมื่อวันที่สามสาวกุ้งเมื่อวันที่หนึ่ง สิให้เมื่อนั้นน่ะสาวมวยสิให้เพิ่นเมื่อก่อนพี่น้องเมื่อผู้ใดอยู่บ้านผู้ใด เข้าป่าเข้าดงหาหน่อไม้หาอยู่หากินน้ำพ่อน้ำแม่มีหยังก็เฮ็ดซะพ่อซะแม่ไป อยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหาเงินแต่ละมื้อแต่ละ แต่ละเดือนนี่ก็มันก็พอแต่กุ้ม แต่ให้แต่ค่าห้องซุบแต่ค่าห้องเรือมาดำสองสามแสนมาก็ซื้ออยู่ซื้อกินก็ยังบ่พอพี่น้องเอ้ยก็หมดแล้ว อ้นก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจให้น้องนุ่งเมื่อสิเป็นอะไรก็เป็นอ้นก็สิเริ่มต้นใหม่พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเก็บใหม่หาใหม่ แบบ เขาก็ใหญ่มาแล้ว เอฟ ซี เว้าก็แม่น เอฟ ซี เว้าก็ถูก พี่น้อง เพราะว่าเขาก็ใหญ่มีครอบมีครัวมีลูกมีเต้ามาแล้วควรแบบจะ พึ่งพาตัวเองเพราะว่าเอื้อยก็ ปูทางให้มาได้ส่ำนี้สิปูต่อกับปูบ่ปูต่อก็สุดแล้ว แต่ละก็บ่เป็นนะเบิ่งแล้วมันก็บ่เป็นอ้นก็ใช้น้องนุ่งเมื่อก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์แล้วก็คำที่ติชมนะพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดดีมาอ้นก็ อ่า ก็ขอบพระคุณนำหลายๆถ้าผู้ใดที่แบบว่าบ่เข้าใจเฮาเว้าให้เฮาวันนั้นอ้นก็สิบล็อกว่าซั่นซะ อ้นสิบล็อกออกไป ถามว่าอ้นฮักบ่ เอฟ ซี อ้นก็ฮักฮักสุดๆแค่สุดๆ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามีทุกมื้อนี้ทุกวันนี้ก็ย้อน เอฟ ซี ที่คนที่สร้างเฮามาทุกวันนี้ก็คือเอออ้นใหญ่เออมนเออเพชรนั่นล่ะ สามคนนี้พี่น้องเลย แล้วก็ เอฟ ซี นี่แหละที่ปราศจากบ่ได้ก็คือ เอฟ ซี เลยถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีวันนี้ โอนสิค่อยเคลียร์ไปเทื่อละเรื่องเด้อพี่น้องเด้อค่อยชี้แจงไปเทื่อละเรื่องน้องนุ่งนี่เมื่อสมมุติว่าดำไร่ดำนาแม่นมันสิดำตลอดเนาะแบบแล้วก็มีแต่ พุ่นแหละเข้าป่าเข้าดงหาหน่อไม้หน่อมันกินมาอยู่นำพ่อนำแม่แหละ ประมาณนั้น แล้วก็สิมาเว้าเรื่องอัน สาวตุ้ยนี้ที่พ่อเพิ่นเกิดอุบัติเหตุนี้พี่น้อง ก็ เอฟ ซี อ้นก็ถูกดราม่าหลายก็แม่นมันเป็นการที่แบบว่า อิหยังเขา ขอแบบมันเป็นแบบหน้าหน้าแบบว่า น่าเบื่อบ่แบบว่าสิมาเออมาขอแบบ ขออีกแล้วอ้นก็บ่เคยขอ เอฟ ซี ดอกพี่น้องอ้นก็หากะสิมาเทื่อเดียวนี่แหละสิมาขอเพราะว่าอ้นก็หมดหนทางแล้วเพราะว่าเขาก็หมดเนื้อหมดโตแล้วพี่น้องบ่มีเงินจักบาทจักอิหยังแหละ น้องสะใภ้ก็มาขอความช่วยเหลือแบบนี้อ้นก็บ่จักสิว่า อันสิช่วยน้องสะใภ้ได้แนวใด อ้นก็หมดหนทางหมดวิธีอ้นก็คิดว่าถ้าว่าอ้นขอความช่วยเหลือจาก เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีน้ำจิตน้ำใจใจศรัทธาอยากช่วยเหลือ ก็อันก็ช่วยถ้าบ่ช่วยก็บ่เป็นหยังอ้นคิดแบบนี้ เพราะว่าน้องสะใภ้เพิ่นมาขอความช่วยเหลือจากอ้นเนาะ แต่เพราะว่าเป็นหยังอ้นบ่ได้ไปถ่าย อันอยู่โรงพยาบาลน่ะเพราะว่าอ้นน่ะอยู่สะหวันนะเขตแต่สาวตุ้ยเพิ่นอยู่แขวงคำม่วนเด้อพี่น้องเด้อมันอยู่คนละแขวงมันอยู่ไกลกันว่าซั่นซะกับหนึ่งมากับแพทย์หมอเพิ่นบ่ให้ถ่ายแพทย์แพทย์หมอเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปแพทย์หมอเพิ่นบ่อันให้อะแบบว่าญาติก็ให้เข้าไปเทื่อละคนแล้วก็มันมีกล้องวงจรปิดแน่สาวตุ้ยก็เลยบ่กล้าถ่าย มาให้อ้น เพราะว่า แพทย์หมอก็คืออ้นเว้าไปหั้นเนาะว่าอาการก็ถือว่าขั้นหนักเติบและ สาวเวียงก็เมื่อเมื่อวานนี่สงเขาก็ยืมเงินยืมคำนั่นแหละพี่น้องก็แม่น เอฟ ซี ว่ามีหยังก็ยืมหากู้หายืมยืมมาหมดแล้วทุกบ่อนทุก ยืมมาแล้วเขาก็จนบ่ให้ยืมแล้วว่าซั่นซะมันคุ้งแล้วมัน จนปัญญาแล้วมัน มันจนปัญญาแล้วมันบ่มีทางว่าสิไปกู้ไปยืมอยู่ไสกู้ยืมก็กู้ยืมแล้ว ของมีค่าในตนโตก็ขายแล้วว่าซั่นซะ แล้ว อันนี้มันจนปัญญาแล้วมาหาอ้นอ้นก็มีแต่เออลองเบิ่งถ้าว่า เอฟ ซี มีน้ำจิตน้ำใจศรัทธาอยากช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นเนาะเพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็บ่มี อ่าเช้ากินค่ำ เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากลูกชาวไร่ชาวนาคือสาวตุ้ยน้องสะใภ้กับพี่น้องครอบครัวก็คืออันถ้าผู้ใดอัน ติดตามพ่อพ่อพ่อเอแม่จี๊ดเนาะหรือว่าติดตามอ้นแต่แรกๆมาสิได้เห็นเฮือนเพิ่นเฮือนเพิ่นก็ง่อยแค้นเซคือเฮือนอ้นนั่นแหละพี่น้องแต่อยู่เมืองเดียวแต่อยู่คนละบ้านสาวตุ้ยเพิ่นสิอยู่บ้านหาด อ้นน่ะสิสิอยู่มหาไซจากมหาไซไปบ้านเพิ่นประมาณ เจ็ดแปด กิโลนี่แหละจากบ้านน้องสะใภ้ไป ก็มาขอความช่วยเหลือจาก เอฟ ซี อ้นก็บ่คิดว่าสิเจอดราม่าแต่ว่าขอบพระคุณที่เข้าใจอ้นหลายๆเด้อจ้าที่มาเป็นแรงผลักดันให้อ้นให้อ้นสู้ ก็ ถ้าบางคนเนาะแบบเอาเรื่องแบบคอขาดบาดตายยามเจ็บยามเป็นคนเฮามันหมดหนทางแหละมันคุ้งตาแจ่แหละคิดบ่ออกคิดบ่เข้าแหละพี่น้องคนเฮานี่นะ ถ้ามีความฮักความแพงคนในครอบครัวบ่มีไผอยากให้ไผจากไปจากไผ ถ้ายื้อชีวิตจักซาวสามสิบนาทียื้อได้ก็อยากยื้อเลยพี่น้องเด้อ ถ้าคนในครอบครัวแบบบางคนก็แบบเอาความเจ็บความตายความเป็นความอันนั้นมาล้อเล่นอ้นก็สาธุนำเด้อจ้าสาธุนำ ถ้าบ่เกิดกับครอบครัวไผก็บ่ฮู้อ้นก็บ่แม่นว่าเออ บ่แม่นว่าเขาคิดว่าเออต้องเจ้าต้องช่วยเหลือข่อยนั่นแนวนี้มันก็บ่แม่น อิงตามแต่ผู้อยากช่วยผู้ศรัทธาพี่น้องก็บ่ช่วยก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้ออันเนี้ยอ้นก็อยากมาชี้แจงอยากให้เข้าใจ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยากว่าซั่นซะ เดี๋ยวอ้นก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมรับฟังที่ให้กำลังใจอ้นมาตลอด แล้วก็ติเตือนก็ขอบพระคุณหลายๆถ้าผู้ใดเข้าใจอ้นก็คือเว้าแหละ อ้นก็ขอบพระคุณถ้าผู้ใดเว้าบ่ กับอ้นบ่ดีว่าซั่นซะอ้นก็สิทำการบล็อกออกว่าซั่นซะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าสบายดีพี่น้องบ๊ายบายแล้วก็ฝากติดตามช่องแม่จีดพ่อแอร์ด้วยจ้าแล้วก็ เต้เต้สวรรค์ช่องบอเต้บอแพนสาวนุก ลุงลุงนภาสาวเซโน น้องลุงคนน่ารัก กาหน้ากับตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแพนคนขยันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบาย